สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พามาชมไก่ประดู่ครับก็เจ้าไก่ประดู่นี่นะครับเป็นไก่สายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายนะครับแต่ก็เป็นไก่ที่โตเร็วมากนะครับสำหรับน้องไก่ประดู่นี้นะครับอายุอยู่ที่สี่สิบวันแล้วครับสี่สิบวันของน้องนี้น้ำหนักอยู่ตกอยู่ที่ประมาณ หกขีดถึงเจ็ดขีดนะครับตัวใหญ่สุดสำหรับตัวเล็กตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่ขีดนะครับก็เลี้ยง อยู่นี้ก็ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัวนะครับก็ทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวัคซีนนิวคาสเซิลวัคซีนกอมโบโลแล้วก็ฝีดาษนะครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจอยากเอาไปเลี้ยงเพื่อเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์หรือเลี้ยงไว้ เพื่อในการเป็นรายได้หลักรายได้เสริมสำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องกกไฟแล้วนะครับก็สามารถเลี้ยงได้ตามปกติเลี้ยงด้วยหัวอาหารหรือเศษอาหารได้แล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หก เจ็ด แล้วก็ท่านใดที่สนใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างของทางช่องได้นะครับหรือมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมสนใจยังไงก็คอมเมนต์โทรมาถามกันได้นะครับก็ส่วนราคานั้นตกอยู่ที่ตัวละแปดสิบบาทหรือคู่ละหนึ่งร้อยหกสิบบาทสนใจสนใจสั่งจองได้นะครับ